You shouldn't be drowning on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you.
ครับมัน มาพบกับผมในช่อง MPK Gamer TV นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่วัดเขาลูกช้างนะครับ ผมจะพาไปดูที่ดูวิวกัน น่าเบื่อมากเลยครับ ต้องรีบวิ่งไปแล้วครับ เฮ้ย มีคนอยู่ด้วย ไปให้ผมด้วยดีกว่า
ลุงมีหนึ่งสี
ขณะนี้ก็มีสายรุ้งนะครับอ่ะ นะครับสายรุ้ง นี่คือจุดชมวิวนะครับ เนี่ยสายรุ้งเห็นชัดไหมครับ
แม่ไอ้ตรงนี้เนี่ยมัน ไม่ค่อยชัดเลยเนี่ย ทำไมพี่แม่ตัวเล็กจัง มันมองไม่ค่อยไก่นะ
นี่ไงครับสายรุ้งมองเห็นยังครับ นี่ค่ะที่ก็ไม่มีอะไรมากแค่จะมาพาดูนะมา เดี๋ยว มาตรงนี้นะครับ เห็นครับ โอ้เยอะเลยเยอะเลย โอเค ตัดต่อเลย นี่แล้วทำไมเขา เหตุผลที่ทำไมเขาถึงเรียกว่าวัดเขาลูกช้าง มันก็เหมือนจริงๆนั่นแหละครับ สวยนะครับแบบ นี่ครับ สูงนะคะ สีปทุมมา โอเค ตรงนี้ไม่ค่อยเห็นสายรุ้งเลยครับมาเดี๋ยวผม หาทางมา เดี๋ยวครับ นะคะบอกสีสุดโท นี่ครับ เห็นเลย เห็นจอม เต็มตาเลยไหมครับ ถ้าอยากมาก็มาได้ที่นะครับ จันทบุรีอำเภอท่าใหม่ วัดเขาลูกช้างครับ ดูจากตรงนี้สายรุ้งจะเห็นชัดมาก จะเห็นจากตรงนี้มันจะไม่มี มองจากตรงนี้มันจะไม่มีนะ นะ ต้องขึ้นไป เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้ มันสวยนะ ใครมาก็มาได้ โอเคมานะ ถ้าสนใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ